สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ เจาะเกมเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสี่ยเฮ้งเมืองชล ฉะเดือดธนาธรถูกต้อนไปไม่เป็น เวทีดีเบตอนาคตประเทศไทยเปิดเวทีภาคตะวันออกดุเด็ดเผ็ดมัน ถูกอกถูกใจคอการเมืองในช่วงนี้ ทำยอดวิวทะลุเพดาน แม้เวทีนี้จะเชิญนักการเมืองจากแปดพรรคมาประชันฝีปากกัน แต่ไม่มีใครแซบแบบพลิกยกสวน เท่าคู่เสี่ยเฮ้งสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ตัวแทนจากพรรครวมไทยสร้างชาติ สวนทุกเม็ดกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้ช่วยหาเสียงจากพรรคก้าวไกล ลีลาของสุชาติหลายคนอาจบอกเหมือนนักเลงภูธร แต่ลีลาแบบนี้แหละที่ชาวบ้านถูกใจ ตอบโต้ไว สวนทันควัน ไม่เนิบนาบถูกกระทำฝ่ายเดียว ยุคสมัยเปลี่ยนไป แม้แต่ละครไทยน้ำเน่า มายุคนี้พระเอกนางเอกปรับลุคแบบสู้คนถึงพริกถึงขิง จึงจะถูกจริตคนดู ทำให้เวทีดีเบตจึงเดือดทะลุหลังคา สุชาติเฉลยสาเหตุที่ของขึ้น ปะทะคารมเดือดกลางเวที เป็นสไตล์นักการเมืองชลบุรี ไม่ชอบธนาธรด้อยค่านักการเมือง ผม คนชลบุรี ผมก็รักศักดิ์ศรีความเป็นนักการเมืองสไตล์คนชลบุรี อาจจะถูกใจใครบ้าง ไม่ถูกใจใครบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา คนชอบก็ชม คนไม่ชอบก็พากันวิจารณ์ สัจธรรมของคนคิดต่าง ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น ผมไม่ชอบคำพูดที่ไม่ให้ค่านักการเมือง เสี่ยเฮ้งย้ำว่า สิ่งที่ผมทำทั้งหมดไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเอง ผมทำเพื่อสถาบันการเมือง ที่ทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลก็ล้วนแล้วแต่ต้องเคารพอาชีพของตนเอง ไม่ใช่ว่าคอยจะมาด้อยค่าคนอื่น จุดเดือดประหลอดแตกจึงเกิด เพราะธนาธรพาดพิงนักการเมืองตั้งท่าเหมือนรังเกียจ ทำตัวเป็นเจ้าพ่อประชาธิปไตยอยู่ฝ่ายเดียว จึงทำให้ทนไม่ไหว สุชาติบอกว่านักการเมืองคือคนที่เสียสละให้ประชาชน และรู้บ้างไหม นักการเมืองทำอะไรให้ประชาชนบ้าง เท่านั้นแหละที่ว่าลีลานักเลงภูธรต้องมาคิดใหม่ เพราะเสี่ยเฮ้งร่ายยาวผลงานสี่ปียาวเหยียด อัดแน่นด้วยสาระแบบมีกึ๋น ไม่ใช่นักเลงบ้านนอกธรรมดาก็แล้วกัน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต้องเผชิญโรคระบาดครั้งใหญ่ของโลก ผู้คนล้มตายเป็นเบื่อ ตกงานเศรษฐกิจทรุด แต่รัฐบาลชุดนี้สามารถรับมือกับโควิด พยุงเศรษฐกิจให้ประเทศอยู่ได้ ในภาคแรงงาน รัฐมนตรีเฮงช่วยเต็มที่ ใครตกลงได้รับเงินเยียวยา ประกันสังคมดูแลเต็มที่ ใครเจ็บป่วยจากโควิด ประสานภาคโรงแรม เปิด hospitel หลายหมื่นห้อง ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย โรงแรมที่วันๆไม่มีใครเช็คอินเข้ามาเลย ก็ได้เงินจากรัฐที่นำมาทำ hospitel ขณะเดียวกันก็พยายามรักษาการจ้างงานเปิดตลาดแรงงานใหม่ๆในต่างประเทศ แต่ที่สำคัญและเป็นสุดยอดของรัฐบาลชุดนี้ที่ทุกคนปฏิเสธไม่ได้คือการฟื้นความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียเป็นครั้งแรกหลังจากผ่านมาแล้ว สามสิบสอง ปี รัฐบาลไหนก็ทำไม่ได้แบบนี้ ทันทีฟื้นความสัมพันธ์กันกระทรวงแรงงานประกาศเปิดรับสมัครผู้สนใจไปทำงานซาอุดิอาระเบียทันทีจำนวน สามร้อยเก้า อัตรา และมีการส่งแรงงานไทยไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบียภายใน สี่สิบห้า วัน และจะเพิ่มการส่งออกแรงงานไปไม่ต่ำกว่าปีละ สามแสน ราย ทำให้ไทยกลับเข้าสู่ยุคทองของภาคแรงงานอีกครั้ง ขณะที่ซาอุดิอาระเบียมีความสนใจมาลงทุนด้านพลังงานในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี อีกด้วย ไทยมีแต่ได้กับได้ งานนี้เสี่ยเฮงคนเมืองชลโกยคะแนนเต็มกระเป๋า โชว์เก๋าสอนมวยนักประชาธิปไตยฟันน้ำนม ที่ไม่เคยผ่านการบริหารบ้านเมือง และเข้าสู่แวดวงการเมืองได้ไม่นาน ธนาธร ธนาธรเจอคนจริงเข้าไปถึงกับไปไม่เป็น เห็นทีงานหน้าไม่กล้าชกรุ่นใหญ่แบบนี้อีก เขาเรียกว่าขิงแก่ยังไงก็เผ็ดกว่า การดีเบตครั้งนี้แฟนๆเมืองชลภาคตะวันออกคงพิจารณาได้แล้วว่าจะเลือกใครพรรคไหนเป็นตัวแทน การกล่าวอ้างแต่หลักประชาธิปไตยไม่ใช่สิ่งการันตี ชาวบ้านอยู่ดีกินดี เศรษฐกิจประเทศรุ่งเรือง ทุกอย่างล้วนอยู่ที่การลงมือทำแล้วเห็นผลจริง Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ